คุณกำลังมองหาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพการตลาดออนไลน์ให้กับธุรกิจอยู่ใช่ไหม นิพาเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมช่วยคุณวางแผนและจัดการแคมเปญโฆษณาด้วยการทำ Data Driven Marketing ที่ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมลูกค้า และปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมทำให้ผลลัพธ์ออกมาดียิ่งขึ้น เพราะการทำการตลาดออนไลน์มี pain point อยู่มากมาย อย่างการเข้าไม่ถึงกลุ่มเป้าหมาย วัดผลลัพธ์ไม่ได้ คอนเทนต์ไม่ mass และปัญหาอื่นๆที่คุณอาจคาดไม่ถึง นิพามีแพ็กเกจพิเศษสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการวาง media plan และ Communication Plan 3 เดือน พร้อมคอนเทนต์โฆษณากว่า 30 ภาพ และบริการจัดการโฆษณาหรือ Ad Optimization นานถึง 3 เดือน ทั้งหมดนี้ราคาเพียง 65,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ติดต่อนิพาเพื่อเริ่มต้นแคมเปญของคุณได้แล้ววันนี้